นี่ฮะโน้ตบุ๊กสุดบางเบาครับ เล็กพริกขี้หนู 1.2 กิโล แต่ใส่ CPU ที่ทรงศักยภาพมาก ๆ ครับ นั่นก็คือ Ryzen 5 4500U ครับ หรือ 4500U นั่นเอง เป็น CPU ที่มี 6 core 7 นาโนเมตร และที่สำคัญครับ มี Boost Clock สูงถึง 4.0 GHz ในราคาหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง เครื่องนี้เนี่ยเล็กแบบนี้น้ำหนัก 1.2 กิโล สามารถใช้ stream ได้ ใช้ตัดต่อวิดีโอได้ และเล่นเกมอย่าง Call of Duty ก็ยังพอไหว เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิลุนนะครับ และในวิดีโอนี้ครับ อย่างที่เกริ่นกันไปแล้ว จะมาแนะนำให้รู้จักเจ้าโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งมาใหม่สดๆเลย ในราคาหลักหมื่นครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 19,900 บาทนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กจากทาง Acer ในซีรีส์ Swift 3 นะครับ ในรหัสรุ่น SF314-42R0ND นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กน้ำหนักเบามากๆ 1.2 กิโลฮะ ตัวนี้ฮะ 1.2 กิโล เบาโคตรๆเลยนะครับ วัสดุของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ เป็นแมกนีเซียมอลลอยนะฮะ โอ้โหทำให้ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาและมีความแข็งแรงทนทานนะครับ ตัว body ของเขาจะมาใน body ขนาด 13.3 นิ้ว แต่หน้าจอครับเป็น narrow bezel นะฮะ หน้าจอจะอยู่ 14 นิ้วนะฮะ โดยสเปคครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ 14 นิ้ว IPS Full HD อยู่ด้านในนะครับ มาพร้อมกับ CPU ตัวใหม่นะฮะ นั่นก็คือ Ryzen 5 4500U นะครับ ซึ่งเป็น CPU 6 core 6 thread ความแรงนี่จัดเต็มมากครับ มี Boost Clock สูงถึง 4.0 GHz ด้วยกันนะครับ และมีกราฟิกการ์ดในตัวที่มีนามว่า Vega 6 หรือ Vega 6 นั่นเองนะฮะ ซึ่งกราฟิกการ์ดตัวนี้บวกกับ CPU ที่ติดตั้งมาในโน้ตบุ๊กตัวนี้ทำให้มันเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายนะ หลายๆคนอาจจะมองว่า Ultrabook บางๆ แบบนี้เนี่ยเอาไปใช้งานอะไรได้บ้าง มันจะไหวเหรอ เอาไป render เอาไปตัดต่อไป stream นะฮะ ไหวครับ เพราะตัวนี้เนี่ยศักยภาพ CPU เด็ดจริงๆ เรียกว่าไม่แพ้ PC เลยนะครับรวมไปถึงมีแรมมาให้ด้วยเป็นแรม8 กิกนะครับ bus เท่าไหร่ให้ทาย bus 3,200 ฮะ เยอะมากครับ เป็น bus ที่เรียกว่าสูงมาก สูงที่สุดตั้งแต่โน้ตบุ๊กเคยทำมาแล้วแหละนะครับ เป็น RAM DDR4 เนาะ รวมไปถึงมี storage ที่เป็น NVMe SSD ให้อีก 512 กิก มี Windows 10 Home แท้ และที่ขาดไม่ได้เลย คือมี Microsoft Office Home and Student ในเวอร์ชัน 2019 ให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ ใช้ได้เลยไม่ต้องไปซื้อ Office 365 ให้เปลืองตังค์หรือไม่ต้องซื้อ Office 2019 ใช้เองมีมาให้ในเครื่องเลย มีบริการหลังการขายนะครับ ค่าแรงและอะไหล่ฟรี 2 ปี ยกเข้าศูนย์ Acer ได้เลยนะครับ โดยการออกแบบของตัวโน้ตบุ๊กนะฮะ ก็แน่นอนครับมาในโทนเรียบๆตามสไตล์โน้ตบุ๊กสำหรับคนที่ใช้งานใน Office นะครับ Office Use ดูมีความน่าเชื่อถือสำหรับตัวโน้ตบุ๊กเนาะวัสดุครับเป็นแมกนีเซียมอลลอยนะฮะแข็งแรงมาก แต่มันจะเรียบๆไปหมดเลยนะฮะด้านหลังครับก็จะมีช่องที่เป็นช่องดูดลมเย็น มียางรองทั้งหมด 4 มุมนะครับยางรองจะค่อนข้างสูงนิดนึง เพื่อช่วยยกตัวเครื่องนะครับให้สูงจากพื้นเพิ่ม Airflow ในการระบายความร้อนครับ มีลำโพงติดมาให้นะครับเป็นลำโพงสเตอริโออยู่ตรงนี้ 1 ตัว 2 ตัวนะครับรวมไปถึงนะฮะจะมีในส่วนของร่องนะครับทำไว้เป็นอย่างดีเพื่อที่จะให้เปิดเครื่องได้ง่ายขึ้นนะครับแบบนี้นี่นะไม่ต้องไปคอยแงะแบบใช้เล็บจิกอะไรแบบนี้แหละเปิดได้สบายมากนะครับส่วนตัวการระบายความร้อนนะครับอันนี้น่าเสียดายนิดนึงเพราะว่าช่องลมนะครับจะไปตีตรงหน้าจอก็จะทำให้ลมอั้นอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ใช้ CPU แค่ตัวเดียวไม่มีการ์ดจอแยกดังนั้น ในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิความร้อนน่าจะทำได้ดีอยู่แล้วนะครับโน้ตบุ๊กก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้แปะมานะครับแต่ว่าเราสามารถอัปเกรดได้นะไม่หมดประกันนะครับในส่วนของการดีไซน์นะครับมันก็จะลักษณะเป็นแบบมินิมอลแหละเนาะไม่ได้ดูอวกาศอะไรนะครับอันนี้สุดแล้วแต่คนชอบครับส่วนในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อครับก็จะมาพร้อมกับ USB นะครับที่เป็นในส่วนของ Type C เป็น Display ด้วยสามารถต่อจอได้มี HDMI มาให้มี USB นะครับมาให้ 1 พอร์ตและในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อชาร์จไฟตรงนี้นะครับซึ่งตัว USB Type C ที่ใส่มาให้เนี่ยสามารถต่อจอแยกได้ด้วยนะ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของ Audio Jack นะครับมี USB นะครับและจะมี Kensington Lock สำหรับล็อกตัวเครื่องมาให้ ถ้าสังเกตดูดีๆ จะไม่มีพอร์ตที่เป็น SD card reader แล้วนะครับความบางของตัวเครื่องนะครับไม่ถึง 16 เซนนะน้ำหนักเบา 1.2 โลนะครับสร้างให้ดูสดๆ ตรงนี้เลยนะฮะ เบามากๆ ถือมือเดียวจับได้สบายๆนะครับ แต่มาพร้อมกับ performance ด้านในที่แรงสูงทีเดียวนะครับ เปิดเครื่องดูด้านในกันนี่ฮะ อย่างรวดเร็วเลยเพราะมี SSD เนาะ หน้าจอครับเป็นหน้าจอ IPS แบบด้านนะครับ วัดตามแนวทะแยง ก็จะอยู่ที่ 14 นิ้วนะครับ ขอบจอเป็น narrow bezel นะครับทำให้ขอบจอบางประหยัดพื้นที่เครื่องตัวเล็กลงแต่จอเท่าเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบสีดำเนาะตามสไตล์ของ Swift จาก Acer นะครับ มีกล้องเว็บแคมอยู่ด้านบนนะครับ เอาไว้con call เอาไว้ conference เอาไว้โทรหาแฟนคุยกับแฟนก็ได้นะครับ ด้านล่างตรงนี้อย่างที่แจ้งไปคือช่องระบายความร้อนลมจะตีเข้าหาหน้าจอนะครับ แต่ก็สำหรับตัวนี้ถือว่าไม่ได้เป็นปัญหาเพราะไม่มีการ์ดจอแยก และตัว CPU กินไฟต่ำด้วยนะครับ ในส่วนของคีย์บอร์ดครับจะเป็นคีย์บอร์ดที่มีไฟสีขาวนะครับ สามารถเปิดและปิดได้นะครับ ไฟสีขาวเอาไว้ใช้ยามค่ำคืนได้อย่างสบายๆนะครับ รวมไปถึงบริเวณที่พักมือก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์นะครับที่เป็น Ryzen กับการ์ดจอนะครับ Radeon แปะเอามาไว้นะฮะ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ระบุเอาไว้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นตัว Fast Charge นะครับ ผ่านพอร์ต USB ได้นะครับ ซึ่ง fast charge เนี่ยดีมากๆนะครับ เพราะว่าเกิดโน้ตบุ๊กตัวนี้แบตใกล้หมดขึ้นมานะครับ เราเก็บลงกระเป๋า แต่ว่าเรามีพวก power bank ที่เป็น fast charge นะฮะที่รองรับกับโน้ตบุ๊กตัวนี้ เราเสียบชาร์จครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะฮะโน้ตบุ๊กกลับมาใช้ได้ยาวๆอีก 4 ชั่วโมงเลย ในส่วนของแบตเตอรี่ของการใช้งานทั่วไปนะครับของตัวโน้ตบุ๊กจะอยู่สูงสุดประมาณ 11 ชั่วโมง ซึ่งการใช้งานก็จะลดหลั่นไปตามแต่การใช้งานของเพื่อนๆรูปแบบการใช้งานต่างๆนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในส่วนของตัว โน้ตบุ๊กนะครับก็จะมีเป็น Fingerprint Scanner มาให้ด้วยสำหรับในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับและอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือนี่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ180 องศากางได้สบายๆแบบนี้นะฮะทำให้เวลาไปประชุมเราไปเสนองานให้กับลูกค้านะครับ แบบนี้ เพื่อนดูดินายดูนี่ตรงนี้ หัวหน้าดูเลยครับนี่แล้วก็สามารถ sweep จออะไรต่างๆได้ง่ายให้เขาดูแบบเป็นคร่าวๆในหน้าจอของเราได้เลยโดยที่ไม่ต้องต่อโปรเจคเตอร์นะครับซึ่งนี่ก็คือตัว Swift นะครับนี่ในส่วนของตัว Swift 3 นะฮะตัว SF 31442R0ND เห็น body กันไปแล้วนะครับ เริ่มน่าสนใจกันใช่ไหมล่ะฮะ ตัวเล็กแบบนี้แต่ใส่ Ryzen 5 มา gen ใหม่ด้วยเป็น 4000 ซีรีส์ 7 นาโนเมตร เดี๋ยวเราตามไปดู performance กันดีกว่าในการใช้งานจริง ว่ามันจะเล็กพริกขี้หนูเหมือนที่ผมบอกไว้หรือเปล่า ตามไปดูกันเลยครับ เย็ดเก้อย่างแม่น อุ้ยพูดทำไมเนี่ยอัดเสียงอยู่ ใส่ไปก็ได้นะคำ
Right behind you. I'm reloading.
Securing Bravo. Securing Alpha. Enemy taking Charlie. Assist your team at Bravo. Enemy at the center. Enemy's taking Charlie. We're on Alpha, stand by. You're needed at C. We're on Bravo, stand by. We're on Alpha, Stand by. Alpha secure. Command is ours. Maintain pressure. We lost Charlie. Securing Charlie. Enemy at the shutting tower. You're needed at B.
Oh, fuck that!
เบามากครับ โอ้โห โยกแบบนี้เนี่ย หัวสั่นกันเลยทีเดียวแต่มันเบาจริงๆนะครับ 1.2 กิโลพกไปไหนมาไหนสบายมากนะครับ บางทีเราเดินทางไปต่างจังหวัดแบบนี้นั่งทำงานแบบรีบๆนะครับ อย่างพวก content creator อย่าง ADBIG เนี่ย ถ้าเมื่อก่อนนะจะเดินทางบ่อยนะครับ ก็จะมีในส่วนของการใช้ live stream แบบ 720 บ้างนะครับ การตัดต่อวิดีโอแบบเร่งด่วนบ้าง เช่นทำวิดีโอแบบ 1 ต่อ 1 แบบ square ลง Facebook อะไรแบบนี้นะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้ทำได้นะ แล้วในส่วนของ performance เนี่ยถือว่าแรงมากสำหรับ CPU นะครับที่เป็น Ryzen 5 4500U นะครับพ่วงกับการ์ดจอ on board ที่เฮ้ยมันใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ไม่ค่อยได้เห็นการ์ดจอ on board ตัวไหนเล่นเกม Warzone ได้ ในระดับหนึ่งอ่ะก็คือส่วนถ้าเล่นเคาน์เตอร์อันนี้น่าสนใจนะครับ CSGO ปรับ Medium frame rate 70-80 เฟรมอ่ะเป็น Full HD นะเฮ้ย on board ตัวนี้แรงจริงนะครับ CPU ทรงศักยภาพจริงนะครับ แต่ขอบอกก่อนนะครับ ราคาโน้ตบุ๊กตัวนี้ที่ขายอยู่ 19,900 เนี่ย มันจะขึ้นนะ คือราคานี้จะได้เฉพาะในเดือนนี้นะครับ ถึง 30 เมษายนนะครับ ถ้าข้ามเดือนหน้าไปพฤษภานะครับ ราคาจะขึ้นอีก 2,000 ถ้าใครมองหาอยู่รีบไปซื้อเลยนะครับ เพราะบางร้านเริ่มไม่มีแล้ว บางร้านเริ่มกันไว้เพื่อเอาไปขายในราคา 22,900 บาทนะครับ ราคามันจะขึ้นนะ ถ้าใครสนใจนะฮะรีบซื้อเลยนะครับ 19,900 ในเดือนนี้ เดือนหน้าราคาขึ้นแล้วเป็น 20,000 กว่าแล้วนะ ขึ้นอีกประมาณ 2,000 นะครับรีบเลยรีบเลยก่อนที่จะพลาดโอกาสดีๆได้ราคาถูกๆนะครับ ถามว่าทำไมถึงขึ้น เขาไม่ได้ขึ้นเพราะว่า อยากจะกักอะไรหรอก เพราะว่าในรอบหน้าเนี่ยการขนส่งโน้ตบุ๊กมาการผลิตต่างๆ มันยากลำบากขึ้นเนื่องจากโควิดนี่แหละฮะทำให้โน้ตบุ๊กราคาขึ้นน่าเสียดายมาก ก็ใครอยากได้ของดีๆ เครื่องเล็กๆ ใช้งานได้คุ้มราคาตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับสายออฟฟิศแต่ถ้าเอาไปเล่นเกมจริงๆถึงแม้มันจะพอเล่นเกมได้ แต่ผมไม่แนะนำสำหรับเกมเมอร์นะครับ ถ้าเป็นเกมเมอร์จริงๆ ใช้โน้ตบุ๊กที่เป็นการ์ดจอ GTX แยกไปเลย หรือ RTX แยกไปเลยจะดีกว่า แต่ถ้าเป็นสายออฟฟิศที่เล่นเกมในเวลาพักผ่อน เล่นเกมแบบผ่อนคลาย เน้นทำงานเป็นหลักนะครับ และพกพาด้วยตัวนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับตัว Swift 3 ในตัวใหม่ที่ใช้ตัว Ryzen 5 4500U นะครับหรือ 4500U นั่นเองจัดไป Acer ตัวนี้ขอบคุณ Acer ด้วยนะครับ และถ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้เพื่อนๆชื่นชอบกันนะฮะอยากให้รีวิวในรุ่น Ryzen 7 หรือให้รีวิวโน้ตบุ๊ก Acer ตัวอื่น พิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์เดี๋ยว ADBIG จะหามารีวิวให้ดูกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ เบาจริงๆ